พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ ย่านเมืองเก่า จังหวัดภูเก็ต เชิญติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่disiam Forest Research คนวิจัยป่า อันนี้ก็เป็น cannabis cannabis กัญชานะครับ มีจุดสถานที่จำหน่ายและก็ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นย่านเมืองเก่าในจังหวัดภูเก็ต กลางคืนวันอาทิตย์ก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับ ส่วนนี้จากคลิปที่แล้วก็ได้เห็นแล้วว่าเป็นพื้นที่ที่มีการถ่ายภาพ มีจุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดภูเก็ต ส่วนอื่นๆในตอนนี้ก็จะให้เห็นในส่วนของย่านเมืองเก่าที่จังหวัดภูเก็ตที่คนมาถ่ายภาพนักท่องเที่ยวชาวจีน ชาวฝรั่ง ชาวมาเลเซียมาถ่ายภาพกัน ซึ่งก็เป็นสถานที่คล้ายๆกับหาดใหญ่คล้ายๆกับสงขลานะครับ ทีนี้ก็จะให้ไปดูพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คเป็นจุดเช็คอินของที่นี่นะครับ ซึ่งก็มีอาคารสีเหลืองนี่นะครับ สวยงาม ก็เดี๋ยวมีการเดินข้ามถนนมีอะไร เชิญรับชมรับฟังแล้วไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็สวยงามมาก อันนี้ก็จากภายนอกอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ข้ามมาอีกฝั่งมันเป็นสี่แยกอยู่กลางสี่แยกสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ณจุดเช็คอิน ย่านเมืองเก่าของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดี